หลังจากที่เราได้ห่างหายจาก Minecraft ไปเนิ่นนาน และแล้ววันนี้ผมก็ได้กลับมาเล่น Minecraft อีกครั้งหนึ่ง หลังจากโดนกระแสโดนด่าเยอะใช่ไหมอะไรเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยตามไปด่ากูยันในเฟซอ่ะ <laughs> คืออะไรวะไม่เล่น Minecraft แล้วมีใครตายปะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอเคทุกคนวันนี้เนี่ยผมเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ของเราแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิป Minecraft เนี่ยไปหลายวัน ใช่ก็หนึ่งเลยนะครับผมที่สาเหตุที่ไม่ได้ลง Minecraft ก็คือเบื่อสองเลยนะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยว่า YouTube ของ Channel ผมเนี่ยโดนปิดการสร้างรายได้เว้ยใช่ครับต่อให้มันยอดยอดวิวสอง สามล้านสิบล้านยี่สิบล้านกูก็ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวใช่นั่นคือปัญหาหลักของเราเลยแต่วันนี้ผมกลับมาเล่น Minecraft อีกครั้งหนึ่งใช่คือถามว่ากลับมาเล่นในฐานะ mod อะไรผมได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเว้ยคือเขาเนี่ยไปรีวิว mod เป็นคนไทยเนี่ยผมไม่บอกหรอกช่องไหนอะเป็นสื่อของตัวเองคลิปนั้นจะไม่บอกหรอกนะว่าชื่อเจ็ดบาปอะไรสักอย่างนี่แหละของเขาอะเขาก็ทำคลิปออกมาเนาะอืม <laughs> คือผมไปเจอคลิปหนึ่งเว้ยซึ่งไอคลิปนั้นอ่ะมันมี mod ตัวหนึ่งเว้ยทุกคนคือมันน่าสนใจมากคือมันมี mod ที่มันเป็นแบบว่า item ใช่ครับมันเป็นบอสแบบปีศาจสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างนี่แหละซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวไม่แน่ใจอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหรอมันมีอยู่ไม่กี่ตัวนี่แหละซึ่งมันเป็น monster พวกนี้เว้ยทุกคนคือมันจะ drop item อย่างเช่นไอเนี่ยขึ้นมาเว้ยคือ item พวกนี้เนี่ยถามว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรคือมันโกงมากๆใช่ครับคือมันโกงมากมากคือถามว่ามันโกงขนาดไหนนะเหรอผมคิดว่ามันน่าจะโกงสุดๆแต่ว่าผมอยากจะมาลองเล่นดูว่าระหว่างไอ้เจ้า mod เนี้ยกับ mod ไอ้ดาบเทพเจ้าอ่ะ <laughs> ใครจะโหดกว่ากันเออก็เลยจะลองเข้ามาเล่นดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีน้องๆเนี่ยเข้าไปด่ากูเยอะมากใช่ฮะทั้งในเฟซ YouTube เอ่อเยอะ <laughs> โอเคกูเล่นอะไรก็ได้มาโอเคแล้วก็นะครับผมก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปกันเนี่ยพี่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมได้ live stream ผ่านทาง Twitch ทุกวันเนี่ยผมหนึ่งทุ่มถึงหกทุ่มคือถึงเที่ยงคืนนั่นแหละในทุกๆวันนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ใต้ลิงก์หรือว่าคุณจะสามารถโหลดแอป Twitch เข้าไปดูผมได้ใน Twitch ก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่น Minecraft นะครับอาจจะเล่นในเกมอื่นๆนอกจาก Minecraft อะไรต่างๆก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับโอเคมาโอ้โหไม่ได้เล่นนานสภาพเกมก็ยังเหมือนเดิมอืมกะว่าเล่นไปตอนแรกผมกะว่าผมจะเลิกเล่นประมาณสักสี่ห้าเดือนนะเว้ยจริงแต่พอออกจาก Minecraft ไปมันไม่รู้จะอัดคลิปเกมอะไรอ่ะคือเข้าใจว่าคือเกมส่วนใหญ่ผมก็เอาไป live stream จนหมดแล้วอ่ะ จนแบบกูจัดอะไรต่อวะกูจัดอะไรต่อวะอะไรอย่างเงี้ยกูมันกินอะไรไม่ออกเลยเว้ยมันตื้อไปหมดอ่ะกูก็เลย โอ้โหเราเลิกเล่น Minecraft มาประมาณเดือนหนึ่งก็เลยได้ไปโพสต์ถามน้องๆเนี่ยผมในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในชุมชนใช่ถามน้องๆว่าอ่า Minecraft เวอร์ชันล่าสุดมาหรือยังใช่ครับกูเลิกกูเลิกเล่นไปตั้งนานสุดท้าย Minecraft เวอร์ชันล่าสุดมันก็ยังไม่มาโอเคเดี๋ยวลองดิ ว้าวโอ้ mod ยังใช้ได้เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมตอนนี้เนี่ยพี่เวฟเนี่ยลง mod อะไรมาบ้างนะครับก็จะมีเฟอร์นิเจอร์โต๊ะนั่นแหละแล้วก็ mod สัตว์เนาะ basic เนาะมันจะต้องมีทุกรอบอยู่แล้วแล้วก็นี่ <laughs> มันคือ mod อะไรกันเลยมันคือ mod ป้อมปืนยังไงล่ะทุกคนอ่านี่เลยคือถามว่าป้อมปืนพวกนี้ทำอะไรได้มันก็จะยิงปืน auto ให้กับเรายังไงล่ะแล้วก็จะมีเจ้าเครื่องนี้ด้วยนะเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถยิงระเบิด auto ได้ด้วย เอาไว้ป้องกันบ้านไม่มีหรอกเอาไว้ป้องกันบ้านเผื่อมันมีอะไรมาบุกไงเอ้ใครจะไปรู้ถูกปะล่ะแล้วก็มีดาบเนี่ยครับผมสามารถ craft ได้ damage ห้าเลยนะแล้วก็มีดาบ mod ดาบนะครับแล้วก็ mod ปีศาจที่ผมได้พูดไปซึ่งนี่ใครเห็น Apple Apple โอ้โห English Apple อันเนี้ยคือเข้าใจปะหลายคนจะรู้เลยว่ามันคือ mod อะไรเว้ยอ่า เราไปหาดูเราไปหาดูหาหาเองหาข้อมูลเองแล้วก็ mod ที่ผมอยากจะเล่นมาเนิ่นนานแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นได้หรือเปล่านี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูอยากเล่น mod ไปอวกาศ <laughs> คือไม่รู้อ่ะอยู่ๆอยากจะเล่นไปอวกาศอ่ะอยากจะไปลองสำรวจอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองสามารถเล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนี่ยก็ต้องลงมากันแหละลงมาลกๆถามว่ามี mod อื่นอีกไหมหรอน่าจะมีพวก dungeon นะครับผม dungeon เอ่ยบอสเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองผมอยากจะลองล่าบอสพวกเนี้ยแล้วก็ลองเอาไปตบดู อะไรอ่ะเฮ้ย ไม่ได้ลง mod ซูมมาด้วยอะไรวะเนี่ย ลอง ลอง อยากจะลองเข้าไปดูใกล้ๆสวัสดีครับมันคืออะไรอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวกูขอครับโต๊ะครับวางแล้วก็ตามด้วยอ่ามันไม่มีสอนครับเรือหรอวะนี่ไงเรือโอเค let's go เดี๋ยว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  อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเอาปลาบินปลา อ๋อ เขาคือปลาบินนั่นเองโอ้ฉลาดน้อยนะเนี่ยมึงอยู่ๆมึงก็บินขึ้นฝั่งอย่างนี้เลยล่ะเดี๋ยวนะเราขอ search ดิ F อ๋อน่าสามารถไป craft เป็นรองเท้าได้ด้วย ฮะ เอาปลาบินไป craft เป็นรองเท้า จริงจังปะเนี่ย เดี๋ยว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 จริงจังปะเนี่ยเดี๋ยวนะกูลองลองลองสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับปลาบินอ่ะเราอ่ะฮะตายไปซะโอ้โถ อยู่ๆมาบินล่อนผ่านหน้าเลยนะโอเคมากูขอลองเข้าไปดูดิไอ้ตรงนั้นเอ้ยเราสามารถครับเออยังยัง <laughs> ไม่อ่ะคือถ้าคราฟมาตอนนี้ด้วยยังไงก็ตายอืมกูไม่รอดหรอกน่าจะตายเร็วๆนี้แหละ คืออะไรอ่ะ มันคืออุ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนจะไม่ใช่ใช่สถานที่ก่อสร้างว่ะอ๋อ จากที่เดาดูแล้วน่าจะเป็นน้ำมันนะทุกคนนะ ใช่ครับผมเดาดูแล้วมันน่าจะเป็นน้ำมันโดยที่เราน่าจะสามารถโดนได้ว่ะ แล้วถ้าเกิดว่ากูมุด อ๋อ เราสามารถเล่นกับน้ำมันได้ด้วยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำไมน้ำมันเวลากูกระชอกออกมันกลายเป็นน้ำวะไอ้บ้าไอ้น้ำกับน้ำมันมันไม่เข้ากันไม่ใช่เหรอ อ๋อ อันนี้น่าจะเอาไปไว้นี่ปะ น่าจะเอาไว้สำหรับในการสร้างไอ้เรือไม่ใช่ดิไอ้ยานอวกาศหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ เออน่าจะใช่น่าจะใช่โอเคไป let's go ทุกคนได้เวลาหาที่สร้างบ้านกันแล้ว Minecraft เนี่ยเวลาเราเล่น part แรกเราต้องทำอะไรนอกจากสร้างบ้านมันก็น่าจะมีแต่สร้างบ้านนะเนาะซึ่งถามว่าเราจะเริ่มยังไงเนี่ยผมผมว่านะเราจะต้องมีสร้างบ้าน แหล่งอาหาร ชุดเกราะ enchant ชุดเกราะดีๆทำไมมันเสียงดังจังวะ ตะเชียงตะเชียงโอ้โหหูกูแทบแตก ขอหน่อยนะครับ เหี้ย เดี๋ยวเสียงมึงดังขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัดต้นเล็กอ่ะ อ๋อ ต้นเล็กก็เสียงดังเหมือนกัน อ่าเสียงไปแล้วประมาณห้าสิบแล้วกันนะเบาไว้ก่อนช่วงระหว่างตัดไม้ อันนี้กูเบาเสียงแล้วใช่ไหมเนี่ยทำไมกูรู้สึกว่าเสียงมันเท่าเดิมเลยวะ แล้วเบาไว้สักยี่สิบสิบเก้าไปสิบเก้ายี่สิบอ่ะ อ่าฮะ เหมือนเสียงจะเบาลง โอเคผมครับ ผมครับขอรับไม้พวกนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับส่วนแอปเปิลเนี่ยเราก็จะเก็บ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมีโต๊ะคราฟสองอัน มันอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะว่าโต๊ะคราฟอันนั้นโอ้มันเป็นโต๊ะคราฟที่โกคราฟนี้นี่หว่าอ่ะโยนทิ้งไป <laughs> โอ้โถเอ้ยลืมไปว่าเอ้ยเออว่ะกูเออใช่กลัวครับ <laughs> อะไรของมึงเนี่ยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราหาทำเลนะอย่าบอกนะว่ากูอยู่บนเกาะ อย่าบอกนะว่านั่นไงเรียบร้อย อยู่บนเกาะจริงๆด้วยว้าว แล้วกูมาเกิดบนเกาะทำไมวะเนี่ยโอ้ยทำไมมึงไม่กูอยู่บนจีนแผ่นดินใหญ่ขอ ขอโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปรับเสียงมาเท่าเดิมกัน เมื่อกี้น่าจะเสียงเบาแล้ว ขอบคุณครับ ขอฆ่าแกะก่อนแล้วกันนะทุกคนเพื่อแหล่งอาหารที่ดีของเรามาดีลูกแกะน้อย ขอบคุณมากไอ้หนู ขอบคุณมากไอ้หนูนายจะเป็นอาหารอโนชาของเราระหว่างเราเดินทาง ขอบคุณมากไอ้หนูแล้วตอนนี้สภาพอากาศเหมือนกำลังจะมืดแต่ว่าผมต้องการที่จะอ่าลงไปข้างล่างก่อนเออเดี๋ยวครับเออนี่ขึ้นมาเลยนะผมก็จะมุดลงไปข้างล่างถามว่ามุดลงไปทำไมใช่แล้วผมต้องการถ่านแล้วก็หินนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เราต้องการอ่าถ่านเพื่อมาเผาอาหารอาหารกูแทบไม่มีแล้วทุกคนตอนนี้กูกำลังจะตายเพราะฉะนั้นผมจะต้องรีบหาถ่านแล้วกูจะเจอไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีทริคทุกคน มันมีทริควิธีการหาถ่านได้เร็วที่สุด ผมรู้ว่าทุกคนใช้ในทุกเซิร์ฟ <laughs> เขาเรียกว่าการขุดตรงยังไงแล้วโอ้โหเด็กสมัยอยากจะรู้ว่าเด็กสมัยนี้ที่เล่น Minecraft มันยังใช้วิธีนี้อยู่วะอืมอยากจะรู้ว่าไอเด็กที่มันเล่น Minecraft อยู่ทุกวันนี้มันยังใช้วิธีนี้อยู่วะวะ อ่ะค่อยๆขุด ค่อยๆเสยลงไป ค่อยๆมุดลงไปทุกคน ข้างล่างน่าจะมีฐานให้เราไม่มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ โอ้โห กูนึกว่าอะไรน้ำ โอเคครับไม่ไม่ต้องไปสนใจเราจะปิดตรงนี้เอาไว้แล้วเราก็จะขุดลงต่อไปนะครับผมหวังว่าเราเนี่ยอุ้ย เราจะเจอเหล็ก ว้าวในที่สุดข้าก็เจอเหล็กโอ้แต่กูไม่ต้องการเหล็กอะ อยากได้ถ่านนะมีไหมโอ้เจอน้ำอีกแล้วว่ะ มีเยอะจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเชื่อมกับทะเลปะเพื่อเราจะได้ว่ายขึ้นไปเลยสวัสดีครับไม่ทราบว่าเชื่อมกับ ผมมีติ๊กทอง ตูตูติ๊กตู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  ผมจะไม่ตายดีๆด้วยตูโลทุกคน โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้แดกพี่หรอกน้องเอ่อครับขึ้นมาเป็นทอชอ่า ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไม่ต้องห่วงโอ้โหบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำน้ำทะลักน้ำทะลักโอ้โธ่ ต่อให้ผมไม่ได้เล่น Minecraft เป็นเดือนๆผมก็ยังจำทริคในการเล่น Minecraft ได้เออนี่ถ้าเกิดว่ามันอัปเดตมาใหม่แล้วแบบว่าไอประตูไม่สามารถกั้นน้ำได้นะมึงเอ้ย ตาย <laughs> ตายตายอืมอันนี้ทุบก่อน ขอหน่อยโอเค thanks you แล้วก็ craft มาเป็นนี่ แล้วก็ craft มาเป็นนี่มันคือเตาเผาอาหารโอ้โหจำอย่างแม่นอ่ะ เออขนาดนี้ไม่ได้เล่น Minecraft มันก็น่าจะจำได้อยู่แล้วล่ะเนาะอืมว่าน่าจะเล่น Minecraft มาเนิ่นนานนะครับเราน่าจะจำได้อยู่แล้วแหละนี่ ส่วนอาหารลับโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ craft ไปเลยไหม <laughs> คือถ้าเกิดว่า craft ไปด้วยตายยังไงก็ตายแต่ว่า อ่ะสักสามผลแล้วกันอืมเผื่อแบบว่าของครบเอ้ยเดี๋ยวนะเราลองออกไปล่านี่ไหมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอครับอ่าเตาเผาเพิ่มหนึ่งอันแล้วก็เอาเหล็กเข้าไปเผาด้วยทุกคนใช่ครับถามว่าเหล็กไปเผาทำไมผมจะคราฟขึ้นมาเป็นโล่เว้ยเออแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโล่เนี่ยไปคราฟเนี่ยไม่ใช่เอาไปสู้กับอ่าแมงมุมเออพอเราได้แมงมุมมาแล้วลอง อุ้ยโทษทีเพื่อเราบินได้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อเราบินได้เหมือนกับปลาบินไง เออเฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นไปได้นะเว้ยใส่แล้วบินนะ <laughs> มันจะเป็นไปได้ปะวะเออแบบว่ารองเท้าปลาบินใส่อยู่ที่ตีนแล้วก็บินขึ้นไปอย่างเงี้ยอืมน่าจะเป็นไปได้นะทุกคนโอเคมากูขอหน่อย ไปลูกกลับบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราคราฟมันเป็นโล่เลยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็พุ่งออกไปเลยโอ้โหสภาพโคตรมืด โอ้ยวันแรก โคตรแจ่มแมวฝนตกด้วย ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราน่าจะสามารถคราฟเตียงได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เกรงกลัวฝนใดๆทั้งสิ้นโอ้ย สภาพอากาศเดี๋ยวนะ คราฟขึ้นมาก่อน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนอนให้มันเช้าเว้ยทุกคนเราควรที่จะต้องหาแมงมุมใช่มันคือสิ่งที่ผมต้องการผมต้องการแมงมุมโอเคผมเจอแล้วเหมือนเราจะเจอแมงมุมอยู่กับ skeleton นะ วันนี้เพื่อนเราขอหน่อย อะอะไรอะไรโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แดกไม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่โอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่นี่แน่อย่าอย่าอะไร อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร บาตีเล่าอืมตาย นอน ใช่ครับการนอนจะทำให้เราเกิดใหม่แล้วเราก็ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับฟ้าอันสดใส และฝนก็จะหายไปทันที โอ้โหวันแรกของการเอาชีวิตรอด ฝนก็ตกเลยโอเคไม่เป็นไรฮะต่อให้ฝนมันตกเราก็จะเล่นมันต่อไปเดี๋ยวดูดิวันนี้ต้องแกะขอข้าวหน่อยได้ไหม หนึ่งตัว สองตัวฆ่าไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้อยู่บนเกาะแห่งนี้อยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวว่าเราน่าจะออกทะเลแล้วก็ตามหาพื้นที่ใหม่ๆเว้ยเออ แต่ โต๊ะอ๋อ แหมเราก็ตกใจนึกว่าโต๊ะคาบหายไปเสียแล้วเดี๋ยวนะขอครับดูดิ เออหนึ่งสอง หนึ่งสอง ดูดิ เฮ้ย กูไม่เห็นบินได้เลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้แน่นอนเฮ้ย เฮ้ยเราสามารถไปแบบนี้ได้ว่ะทุกคนเฮ้ยดูดิ เฮ้ยเราสามารถ เราสามารถบิน บอกเลยว่า แจ่มโอ้โหเราสามารถบินแบบนี้ได้ว่ะทุกคนดูดิ เราสามารถกลายเป็นปลา ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นปลาบิน เฮ้ยเราจะไปข้างหน้าแบบสบายๆชิวๆทุกคนแต่กูคิดว่าเรือมันก็น่าจะดีอยู่ดี <laughs> ทำไมรู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรปลาวาฬเหรอ ปลาวาฬใช่ไหม เสียงเหมือนเหมือนปลาวาฬเลยทุกคนน่าจะใช่นะโอเคเราจะพยายามอุ้ยอุ้ยเจอจีนแผ่นดินใหญ่ เป็นพื้นที่ของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน อ่าเกาะเห็ดว้าว เรามาเจอเกาะเห็ดอย่างนั้นเหรอ โอ้ยตายเลยแต่มันช่างหาง่ายอะไรขนาดนี้เกาะเห็ด อย่าบอกนะว่าเกาะทั้งเกาะมึงมีอยู่แค่นี้ อย่าบอกนะว่าเกาะทั้งเกาะกูลำบากเหลือเกินโอ้โอ้ โอเคเดี๋ยวมันเหมือนจะต่อคอมโบได้นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดิ ปู ปู ปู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 อ๋อ โอเค เหมือนจะสามารถต่อคอมโบได้ว่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าข้อดีของมันเลยคือ มันไม่ลด ใช่คือมันไม่พังนั่นแหละเอ่อสวัสดีครับ ไม่ทราบมีวัวเห็ดอยู่บนนี้หรือเปล่า โอ้ไร้วีแววสิ่งมีชีวิต <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะคือมึงจะไม่มีตัวอะไรให้กูเลยใช่ไหมเนี่ยอืมอู้ไร้วีแววมากอันนี้คราฟขึ้นมา แล้วก็ตามด้วย เรือเออเรืออยู่ที่เกาะนู่นมึงก็ไม่เอามากูก็ไม่เข้าใจโอเคอ่ะแล้วก็เอาใหม่เดี๋ยวใหม่ <laughs> เดี๋ยวนะ เออไปมันไปไม่ได้อ่ะดูดิมันไปแบบมันต้องกดแบบ คือมันต้องกดยังไงอ่ะมันมันแล้วแต่ดวงเหรอว่าเราจะคอมโบติดหรือไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเหรอทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่แบบดูดิ มันมันติดแล้วบางทีมันก็ติดไว้บางทีมันก็ไม่ติดไว้อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าบริเวณนี้มีเกาะให้กูไหมครับเนี่ย นี่กูสร้าง world อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี่กูเอาชีวิตรอดเพื่อมาล่า monster แต่กูอยู่กลางทะเล what the fuck สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าบริเวณนี้จะมีอุ้ยเจอรัง guardian ไม่เราจะไม่เข้าไปใกล้กับมันฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้กับมันกูโดนช้อนแน่ๆเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องหาเกาะแห่งใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเกาะอะไรเลยเนี่ย มันมีจริงไหมเนี่ย สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าบริเวณนี้จะมีเกาะให้ผมหรือไม่ ตอนนี้อากาศมันช่างร้อนเหลือเกินดูดิพระอาทิตย์อยู่บนหัวด้วย เอ่อไม่มีวี่แววสิ่งมีชีวิต ไม่มีวี่แววอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วกูก็มาเจอ guardian อีกแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บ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 ขอตั้งค่าโรให้มันมองไปประมาณสัก ยี่สิบ แม่ พอมองไปยี่สิบปุ๊บ มึงโผล่ต่อหน้ากูเลย อ๋อคือคือจะบอกว่ากูไม่มีความอดทน โอเคมาปรับสิบสอง พอปรับสิบสองปั๊บ มองไม่เห็น ว้าวเกมดี ว้าวอะไรครับเนี่ยโอเคมาฮะเดี๋ยวน้อยเรามาถึงเกาะแห่งใหม่โอ้โห แต่เสียดายมันเป็นน้ำแข็งอะ เอออยากได้เป็นแบบอู้อันนี้ก็กระตุกเหลือเกินอยากได้เป็นแบบไมโอ๊กอะ อยากได้เป็นแบบไมโอ๊กอะมันไม่มีโอเดี๋ยวนะผมว่า มันน่าจะเชื่อมถ้าเกิดว่ามึงเป็นเกาะแล้วมีแต่น้ำแข็งนะเฮีย <laughs> กูจะเกลียดมึงมากเลยเอาจริง คือถ้าเกิดว่ามึงเป็นเกาะแล้วแบบ มีแต่น้ำแข็งนะถ้าเกิดว่ากูวิ่งไปนิดเดียวแล้วมันเป็นทะเลต่อนะ กูจะเกลียดมึงมากเลยโวเนี่ย ไม่ใช่ไหมโอเค เฮ้ยไม่ใช่ว่ะทุกคน อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยทำอะไรมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เหมือนในตัวนี้เวลามันสู้กันแล้วมันจะ drop drop เขาวะ วะเลหรอก วะเลหรอก drop drop เข่าไหมลูก drop เข่าไหมลูกเออเนี่ยเออเนี่ยซัดเข้าไป drop เข่าไหมลูกหืม drop เขาเดี๋ยวลูก มันจะสู้กันอีกนานปะ เหมือนจำได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาสู้กันสองตัวใช่ไหมทุกคนมันจะ drop เขาเว้ยเพื่อที่เราเอาไป craft เป็นหมวกได้แหละเขาถ่ายรูปหน่อยอุ้ยหล่อทั้งคู่เลยอ่ะ อ่ะดูดิมันจะ drop ให้กูหรือเปล่า โอเคครับชาตินี้ไม่น่าจะ drop อ่ะโอเคเอ้ย เดี๋ยว โอ้หมูป่า มันจะมีหมูป่าอยู่ตรงไม่เราจะไม่เข้าใกล้นะฮะเราก็รอ อยากจะเข้าไปตัดต้นไม้อะ <laughs> กูเอาต้นอื่นก็ได้กูเอาต้นอื่นก็ได้กูไม่เอาต้นนั้นหรอกอืมเข้าไปใกล้น่าจะโดนขวิดขอหน่อยนะครับ โอเคต้องเกลียวมากเลยถามว่าเราจะเอาไปทำอะไรผมต้องการต้นอ่อนของ ตั้งค่าอ่าอันไหนคือบล็อกอันนี้ใช่ไหมถ้าผมปรับบล็อกไปประมาณสักสิบได้ไหม บล็อกสิบเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเจอแล้ว อ่าเรียบร้อยแตกอ๋อนี่ไงเราสามารถ craft นี่ได้ว่ะทุกคนเราไม่ใช่เดี๋ยวเราสามารถปรับเสียงเฉพาะบล็อกได้โอเคเดี๋ยวเราขอ craft อ่า โอ้ทำไมกูมีแต่หินจังวะ <laughs> ทำไมมึงไม่คิดจะให้เหล็กกูมาถึงแบบสี่ห้าก้อนเนาะให้กูมาอยู่สองก้อนเพื่ออะไร โอเค thank you ใช่ครับมันก็ยังชนกันไม่เสร็จโอเคตอนนี้เรามีต้นอ่อนในสองต้นใช่ไหมผมว่าเราควรที่จะต้องหาไปประมาณสัก สามสี่ต้นอ่ะฮะเพราะว่าอะไรเราน่าจะสามารถทำต้นใหญ่แล้วก็ปั๊มไม้ของมันไว้ได้เว้ยเออซึ่งก็ มาเจออีกแล้ว ไม่ไม่โจมตีแล้วนะ โอเค โชคดีฮะอย่างน้อยตัวนี้มันเป็นมิตร <laughs> โชคดีนะโอ้ดีแต่ไอตัวนั้นแหละไอตัวหมูป่านั่นแหละไม่แน่อืมควิดกูแน่ๆแหละสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า เตียงลายสวยแล้วก็ โอ้เธอ เอ็งคิดจะหลบซ่อนพี่แหละจะน้องอันนี้โยนทิ้งไม่ได้ครับอันนี้โยนทิ้งไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ทิ้งทิ้งทิ้งเพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้ แล้วก็อันนี้ อ่าทิ้ง สวัสดีครับ ข้างล่างเอ่อไม่ทราบว่าจะมีอะไร drop ให้ผมหรือไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว ปรับเสียงกลับมาก่อน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย <laughs> พอพอเราปรับเสียงบล็อกออกอ่ะอืมกูเงียบทุกอย่างสวัสดีครับ ว้าว แอปเปิลทองพร้อมกับขวานหินหนึ่งอันแล้วก็ เดี๋ยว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  จำได้ว่า ผมมี texture pack อันนี้เว้ย texture pack อันเนี้ยจะทำให้เราเล่น Minecraft ได้ง่ายขึ้นโดยที่ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ <laughs> เดี๋ยว คือปกติมันจะมีรูปสอน craft อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อสงสัยจำมาผิดอันโอเคช่างมันแล้วกันทุกคนอันนี้คุณรู้ไหมอ่าเดี๋ยวนะมีน้ำยาอ๋อ อ๋อ เข้าใจ สวัสดีเพื่อนเรามาช่วยเพื่อนเรามาเพื่อช่วยนาย อ่าเราจะต้องปาน้ำยานี้ใส่เขาก่อนใช่ไหม โอเคเมื่อเขาติดสถานะนั้นแล้วเราเราก็จะใส่แอปเปิลทอง แล้วเขาก็จะตัวสั่น หลังจากนั้นกูก็จะเอานี้ออกแล้วก็กลับมาให้มันมาเป็นเหมือนเดิม ใช่ครับคือ น่าจะหยิบมาผิดอัน <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นชาวร็อกส์หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปไม่ถึง สองถึงสาม นาทีเขาก็จะกลายเป็นอ่า ชาวบ้านปกติทั่วไปอ่า นั่นแหละเขาน่าจะกลายเป็นชาวบ้านปกติเออโอเคเดี๋ยวเราจะจำตรงนี้ไว้นะทุกคนเผื่อในอนาคตเนี่ยเราจะได้กลับมาเอา เอ็น พี ซี สองตัวนี้เพื่อไปสร้างเป็นหมู่บ้านเว้ย เออแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสู้กับไอ้ monster ไอ้พวกบอสในเนี้ยเราจะต้องใช้ของ enchant ที่แบบ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะเออเพราะว่าอะไรผมลองไปดูแล้วเว้ยคือมันอะตีแรงแบบ แรงแบบแรงมากๆใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังตัวไว้แล้วก็เราจะมาหาวิธีการจัดการของอ่าเรากันซึ่งไอ้บอสพวกเนี้ยอุ้ยกระตุกผมคิดมันกระตุกเพราะอะไรรู้ปะ มันโหลดโวเกินเว้ยแค่นั้นเลยเว้ย ว่าโถ่ยว่าไอ้กระตุกอยู่ได้มานี่แล้ว หวังว่าจะเป็นอ่าวิบริเวณนี้ได้นะ วิสร้างเป็นบ้านบริเวณนี้ได้นะอย่าบอก ทำไมมึง ติดเดี๋ยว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 อะไร เฮ้ยหมู่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสนใจนี้ก่อน กระตุกมาก โอ้ กูลืมปรับแรมเกม ใช่ป่ะ ใช่ผมลืมปรับแรมเกมโอ้โธกูนึกว่าอยู่ทำไมมันกระตุกจังวะโอเคไหมกูเจออะไรอ่ะเดี๋ยว อย่าบอกนะว่านี่คือแร่ใหม่ อย่าบอกนะว่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> โถ่กูนึกว่า netherite ไอ้บ้าเออไอ้เดี๋ยวอ๋อกูมีรองเท้านี่ว่ะเฮ้ย อุกกาบาตเด้อ มันคืออุกกาบาตทุกคน เราสามารถเข้าไปสำรวจข้างในมันได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ ข้างในก้อนอุกกาบาตนี้มันจะมีอือหือ กูตกใจโอ้ประวานกูตัวตกใจหมดเลยกูนึกว่าตัวอะไรบ้าเอ้ย โอ้ตัวเบลอโอเคเพื่อน เดี๋ยวเรารอมีแบบว่า pickaxe diamond ก่อนไหม แล้วเราค่อยมาฟาร์มตัวเนี้ยเออดูดิ อยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรอะ ข้างในอุกกาบาต น่าจะมี diamond <laughs> เอาอีกแล้วเพอเจอไปอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะขอนอนบริเวณนี้ได้ไหมเหมือนเราจะเจอหมู่บ้านแล้วทุกคนดูดิ หมู่บ้าน มันคือหมู่บ้าน โอ้พระเจ้าคือผมได้ลง mod หมู่บ้านอัปเกรดไปด้วยนะทุกคนโอ้แม่เจ้าแล้วก็มี skeleton อยู่ตรงนี้ มันมีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นโอเคงั้นเราน่าจะสร้างบ้านบริเวณนี้ได้แต่ตอนนี้กูขอนอนก่อนใช่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินไม่งั้น item เราได้แตกทั้งตัวแน่นอนทุกคน โอเคเช้าแล้ว แล้วก็เราควรที่จะ save ไปตรงนี้นะ ใช่เพราะว่า โอ้มันยังมีเส้นทางไปฝั่งนู้นอีกว่าทุกคนดูดิ เฮ้ย โอเคถือว่าสวยงามเราน่าจะสามารถสร้างบ้านใกล้ๆหมู่บ้านตรงนี้ได้ครับหรือว่าอ่า บริเวณเนี้ยน่าจะสร้างได้อืมคิดว่าอย่างนั้นนะอ้าวกันทุกคนงั้นก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะลาก่อน อ่าตอนนี้เรามีอันนี้ประมาณหลายเอ้ยเดี๋ยวนะ น่าจะไว้ปลูกได้แล้วก็ อันเนี้ยรอให้เรามีของ enchant ทั้งตัวก่อนเดี๋ยวเราจะกินมันแน่นอนตามนั้นละกันนะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ หมู่บ้านนี้ก็ซะใหญ่เลย